นี่คือรายการ The Experience by Max ว่าด้วยคำสอนของบูรพาจารย์ ตอนที่ 5 คำสอนของหลวงปู่ดุล จากหนังสือหลวงปู่ฝากไว้ รวบรวมบันทึกโดยพระโพธินันทมุนี ได้กล่าวอุทานธรรมไว้ ที่น่าสนใจในหน้าที่ 27 ความว่า สมบัติพัสถานทั้งหลาย มันมีประจำอยู่ในโลกนี้มาแล้วอย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ขาดปัญญาและไร้ความสามารถ ก็ไม่อาจจะแสวงหาเพื่อยึดครองสมบัติเหล่านั้นได้ ย่อมครองตนอยู่ด้วยความฝืดเคืองและลำบากขัน ส่วนผู้ที่มีปัญญามีความสามารถ ย่อมแสวงหายึดสมบัติของโลกไว้ได้อย่างมากมาย อำนวยความสะดวกสบายแก่ตนได้ทุกกรณี ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านพยายามดำเนินตนเพื่อออกจากสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ไปสู่ภาวะแห่งความไม่มีอะไรเลย เพราะว่า ในทางโลก มีสิ่งที่มี ส่วนในทางธรรม มีสิ่งที่ไม่มี ข้อธรรมดังกล่าวเป็นข้อธรรมที่สำคัญ เป็นข้อธรรมที่หลวงปู่ บอกถึง สภาวะ ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่านิพพาน หรือคือสิ่งที่นักปฏิบัติทั้งหลายพึงปรารถนา การปฏิบัติทั้งหลายไปก็เพื่อสิ่งนั้น สิ่งที่หลวงปู่บอกว่า เป็นสิ่งที่ ไม่มีแต่มีอยู่ ต่างจากทางโลก หากย้อนกลับมาพิจารณา ความจริงบนโลก ของเรานี้ มนุษย์เราทุกคนจะรู้จัก กับสิ่งที่มีหรือไม่มี ความจริงแล้วสิ่งต่างๆในโลกนั้น ถ้าเอาความเป็นจริงที่แท้ ทุกอย่างมีอยู่ ตามเรื่องตามราว แต่คำว่ามีหรือไม่มีนั้นมันเป็นความปรุงแต่งของมนุษย์นั่นเอง หากสิ่งที่ เรายังไม่ได้มา เราก็เรียกว่าเราไม่มี ถ้าได้มาแล้ว เราก็เรียกว่าเรามี แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นแท้จริงมันก็มีอยู่ในโลก เพียงแต่เราเอามาเป็นของเราไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทางโลก มีสิ่งที่มี ในความหมายก็คือ ของที่จับต้องได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะได้มาหรือไม่ สิ่งนั้นก็มีอยู่ในทางโลก เราจะรู้จักกับแค่ในสิ่งที่ มี ส่วนความไม่มีนั้นมีอยู่ ในความหมายของมนุษย์ก็คือ ไม่มีอะไร เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับมี แต่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่าในทางธรรมนั้น มีสิ่งที่ไม่มี คำว่าไม่มีในทางธรรมจึงไม่ใช่คำว่าไม่มีในทางโลก คำว่าไม่มีในทางโลก หมายถึงเราเคยมีสิ่งใดแล้วก็ไม่มีสิ่งนั้น หรือโลกเคยมีสิ่งนั้นแล้ว ไม่มีสิ่งนั้นอีก เช่นเคยมีไดโนเสาร์บนโลก วันนี้ไม่มีแล้ว ในความหมายก็เป็นเพียงเท่านั้น แต่คำว่า มีในสิ่งที่ไม่มีในทางธรรมนั้น มันอยู่เกินคำพูด เกินความเข้าใจของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนไม่เคย ได้รู้สภาวะ ไม่เคยได้รู้จักสภาวะเช่นนั้น ไม่คุ้นเคย ไม่เข้าใจ จึงเป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์ หรือเป็นเรื่องที่ น่าศึกษา ว่าสิ่งที่ ไม่มีนั้น มีอยู่ได้อย่างไร มันเป็นอย่างไร แสดงว่า มีเรื่องราวอีกมากมาย ที่อยู่นอกเหนือความรับรู้ของมนุษย์ ใช่หรือไม่ เรื่องของวัตถุ เรื่องของ รูป ที่พูดถึงในทางศาสนา เป็นสิ่งที่มนุษย์อาจจะมีความคุ้นเคย แต่ในสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่นจิต หรือสภาวะธรรมทั้งหลายที่หลวงปู่กล่าวถึง ว่า มีในสิ่งที่ไม่มีนั้น เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความรับรู้ของมนุษย์ อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ ผู้ที่ ได้สัมผัสแล้ว ก็จะนำมาพูดมาบอกต่อให้คนที่ยัง ไม่รู้ให้ทราบไม่ได้ ข้อธรรมทั้งหลายที่หลวงปู่กล่าว จึงเป็นเรื่อง สัจธรรมความจริง ที่พยายามใช้ภาษาไทย ถ่ายทอด อย่างตรงไปตรงมา ให้กับพวกเราได้เรียนรู้ แต่พวกเราก็คงจะ รับรู้ได้เพียง ได้ยินได้ฟัง แต่ไม่เข้าใจไม่ได้รับรู้อย่างแท้จริง มีในสิ่งที่ไม่มี เป็นคำที่สะกด จิตใจเรา ให้มีความสนใจ ที่จะศึกษาธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราเข้าใจว่าหลวงปู่นั้น ได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าถึง และนำพยายาม มาบอกกับพวกเรา อยู่ที่พวกเราแล้ว พวกเราจะหลงอยู่กับสิ่งที่มี ในทางโลก ซึ่งบางครั้งเราก็มี บางครั้งเราก็ไม่มี บางครั้งเราได้มา ก็บอกว่ามี เราเสียไปเราก็บอกว่าไม่มี เราคุ้นเคยสิ่งต่างๆเหล่านี้ จนเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับ สิ่งที่ ไม่มีที่แต่มีอยู่นั้น เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจ หากท่านที่ฟังคลิปนี้ถูกสะกดให้สนใจในเรื่องข้อธรรม ขอโปรดติดตามต่อไปในทางปฏิบัติและประสบการณ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าจะพยายามรวบรวมแบ่งปันต่อท่านทั้งหลาย สวัสดี